นี่รัก เจ้าหนอ ขวัญตา เรียมจะหาไหน มาเทียม โอ้ เจ้าดวงเดือนเอ๋ยจะหาไหน มาเทียม โอ้ เจ้าดวงเดือนเอ๋ย
เพื่อสุขภาพ และอวัยวะของร่างกายที่ดี สมุนไพรอมฤต เหตุและที่มา สมุนไพรไทย ช่วยดูแลสุขภาพ และยับยั้งการก่อเกิด โรค ภายในร่างกายอย่างไร สมุนไพรไทยสามารถยับยั้งภาวะของธาตุเสื่อมถอย ความเป็นสมดุลในร่างกาย เป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์ สาเหตุของการเกิดโรค ก็มักจะมาจากสาเหตุเหล่านี้ อวัยวะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฟื้นฟู ไม่ใช่รอรักษา เราจะเห็นว่าสุขภาพ เมื่อขาดความสมดุลที่ดี ก็มักจะเป็นโรคได้ง่าย เริ่มจากอาการอ่อนเพลีย ของทุกส่วน ในแต่ละอาการ ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น โรคเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้ทรมานได้เลย อย่างเช่น โรคลม ก็เกิดจากลมในธาตุร่างกายไม่ค่อยดี เพลียง่าย แล้วมักจะ หาว ง่วงนอน ไม่มีเรี่ยวแรง โรคธาตุไฟพิการ ก็ทำให้ร้อน หงุดหงิดได้ง่าย อารมณ์เสีย รุนแรง กระสับกระส่าย จิตใจฟุ้งซ่าน โรคที่เกิดจากน้ำในร่างกาย ไม่สมดุล ก็ทำให้เหี่ยวแห้ง เนื้อหนังหย่อนยาน ไม่เต่งตึง ไม่มีเรี่ยว ไม่มีแรง สิ่งที่ว่ามาทั้งหมดเหล่านี้ เราต้องเริ่ม มีการดูแล ก่อนที่เราคิดจะรักษา เมื่อมีภาวะธาตุบกพร่อง เพราะทั้งหมดนี้ จะเป็นสาเหตุของการเป็นโรคต่างๆถ้าขาดการดูแลตั้งแต่เนิ่นๆร่างกายจึงมักจะมีปัญหาตามมา เพราะเราเอง ก็รู้ว่า โรคบางโรค นั้นรักษาไม่ง่าย บางโรค เป็นแล้วก็ทำให้ถึงตายได้ เมื่อเรามีสิ่งที่ดีๆ อยู่ใกล้ตัวแล้ว เราก็จึงต้องเห็นคุณค่า เพื่อป้องกัน ไม่ให้ร่างกายเป็นโรค ยิ่งในปัจจุบัน เราจะหายารักษาโรคบางโรค นั้นก็ยากลำบาก และยาแต่ละตัวบางตัว ก็มีราคาสูงมาก การเข้าใจในชีวิต เรื่องโรค เกี่ยวกับคนไทย ตั้งแต่แรก เราจะพิจารณาเห็นได้ว่า โรคที่เกิดกับคนไทย ส่วนมากจะพบเห็น เป็นโรคที่คุ้นเคยกันในคนไทย อย่างเช่น ลมในร่างกายไม่ดี ความดันสูง ความดันต่ำ เบาหวาน เกาต์ ปวดเมื่อยร่างกาย ปวดข้อ ปวดกระดูก ตาฝ้าฟาง เป็นไต จนสุดท้ายแล้ว ก็เป็นมะเร็ง และก็ยังมีโรคอื่นๆอีกมากมายตามมา นั่นเพราะภาวะของคนไทย คุ้นเคยกับวิถีชีวิตที่เหมือนกัน การรับประทานอาหาร ก็มักจะเป็นเรื่องของการปรุงสุก ตามรสนิยมชอบ จึงมักจะเห็นได้ว่า คนไทยกับสมุนไพร ไม่ทิ้งกัน แต่ในปัจจุบันคนไทยก็ได้รับ รู้ เรื่องการฟื้นฟูสมุนไพรไทยกันมาก และต่างชาติก็นิยมชมชอบสมุนไพรไทย ในที่นี้จะพูดถึงเรื่องของโรค ที่มีอยู่ในร่างกาย เพื่อบำรุงฟื้นฟูอวัยวะด้วยสมุนไพร บางครั้งคนที่มีความเป็นหนุ่มเป็นสาว ความแข็งแรงของร่างกาย และสมรรถภาพทางเพศ อาจน้อยลง เพราะขาดการดูแล หรือสมดุลของร่างกายนั้นเสื่อมสภาพเร็วเกินไป ก็ไม่มีความสุข เป็นทุกข์ และก็มีความเครียด หรือปัจจุบัน ท้องไส้ไม่ค่อยจะดี ทั้งผู้ชายก็มีความทรมาน ผู้หญิงก็อาจจะปวดเมื่อย เมื่อมีรอบเดือน สิ่งเหล่านี้ก็มักจะมีผลเสียให้เกิดขึ้นแก่ร่างกาย และก็จะมีอีกหลายๆโรคตามมา เมื่อธาตุทั้งสี่ประการมีความไม่สมดุล โรคบางโรคจากการแสดงอาการเพียงแค่เล็กน้อย ก็จะเป็นโรคที่ร้ายแรงขึ้นได้ เพราะร่างกายมีการหมุนเวียนเปลี่ยนธาตุอยู่ตลอดเวลา สมุนไพรจึงไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัว ถ้าได้รับประทานเป็นประจำ เป็นสูตรสมุนไพรโบราณ เพื่อรับประทานดูแลสุขภาพและร่างกายดีแล้ว จึงจะทำให้เราไม่เป็นโรค จะดูแลสุขภาพตอนที่เป็นโรคเท่านั้น ให้เราหันมาดูแลสุขภาพ ตอนที่อวัยวะยังแข็งแรงดีด้วย ด้วยสมุนไพรที่ดีก็จะเป็นยาอายุวัฒนะ